สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพรพิทักษ์ประจักษ์รัตนกุล เลขที่ สิบหก ป ห้าทับแปด สมาชิก ของกลุ่มดิฉันมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เด็กชายพลัฎฐ กิจโสภณไพศาล เลขที่ ห้า สอง เด็กหญิงม่านฟ้าลีลาพร เลขที่ สิบเจ็ด
สวัสดีค่ะ
สาม เด็กหญิงณิชากรแก่นเพิ่ม เลขที่ ยี่สิบสอง
สวัสดีค่ะ
สี่ เด็กหญิงปังสัตปังฉัตร ฉัตรมานพ เลขที่ ยี่สิบสี่
สวัสดีค่ะ
วันนี้กลุ่มของดิฉันจะมาผ่าปลาค่ะ
ปลากระป๋องใช่ไหมครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ปลาเป็นเป็น
อ๋อเหรอครับ
อธิบายค่ะ
ขอแนะนำลักษณะปลาทั่วไปของปลาก่อนนะครับ ปลา เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำส่วนมากจะมีลักษณะผสมพันธุ์ภายนอกร่างกาย แต่บางชนิดผสมพันธุ์ภายในร่างกาย ร่างกายของปลาเพศเมียมีลักษณะ ลำตัวด้านซ้ายและด้านขวาเท่ากัน ปลามีทั้งสองชนิด คือปลามีเกล็ดกับปลาไม่มีเกล็ดแล้วก็ ปลาเป็นสัตว์เลือดเย็น แล้วปลา แล้วปลามีหัวใจกี่ห้องคะ มีสองห้องครับ
ลักษณะทางกายภาพวิภาคของปลา ปลาโดยทั่วไปจะเคลื่อนไหวร่างกายในน้ำด้วยครีบ โดยจะใช้ครีบบริเวณหลังและบริเวณก้นสำหรับบังคับทิศทาง บางชนิดใช้ครีบบริเวณหูและครีบบริเวณก้นในการว่ายน้ำ บางชนิดใช้ครีบบริเวณท้องทำหน้าที่เหมือนเท้าของสัตว์ ในการเคลื่อนไหวไปมาหรือปีนป่ายโขดหิน เช่นปลาตีนเป็นต้น ส่วนครีบหางใช้บังสำหรับบังคับทิศทาง โดยรวมแล้วอวัยวะต่างๆของปลาประกอบด้วย หนึ่ง ปาก
จับแค่คนเดียว
หนึ่ง ปาก สอง จมูก สอง
จมูกครับ
สาม ดวงตา
สามดวงตา จับกันแค่คนเดียว
สี่ กระพุ้งแก้ม
ใช้นี้ชี้ใช้นี้ชี้
ห้า ครีบหู
เฮ้ยไม่ใช่คีบหูคีบอก
หก ครีบท้อง เจ็ด ครีบหลัง แปด ครีบก้น เก้า ครีบหาง สิบ ช่องก้น สิบเอ็ด เส้นข้างลำตัว แต่ตัวนี้จะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ
เอ๊ะแต่ที่ว่ามานี่ดิฉันฟังไม่ค่อยทันนะคะ สรุปว่าเออปลามีครีบกี่ชนิดคะ
ปลามีครีบ
ห้าชนิดครับ
ห้าชนิดค่ะ
แล้วมีอะไรบ้างคะใช้ทำอะไรคะชื่ออะไรคะ อ๋อใช้ ครีบแรกคือครีบหลังนะครับ ครีบที่สองคือครีบก้น ครีบครีบที่สามคือครีบหูครับ ครีบที่สี่ครีบหางครับ ครีบที่ห้าครีบท้องครับ ผมจะเป็นคนผ่าปลาส่วนปลาฉัดจะเป็นคนบอกรายละเอียดนะครับ
แต่ขั้นตอนแรกต้องทำยังไงอะคะ
กรีดท้อง
กรีดท้องครับ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคะคุณพลัดครับดิฉันว่าเราลืมทำอะไรไปอย่างนะคะ
ทำไมเหรอครับ
โอ้ยขออโหสิกรรมนะเพราะไม่ได้ตั้งใจเอามาผ่าเล่นน่ะก็จะไปผ่าเป็นการศึกษาแล้วก็จะทำให้คลิปนี้เนี่ยนะมันดังไปทั่วโลกแล้วที่สำคัญคือคะแนนให้อภัยได้ไหมนะ
มองตาแล้วค่ะ
ผมต่อไปผมจะเป็นคนผ่านะครับส่วนปังชาจะเป็นคนบอกรายละเอียด เอ๊ะแล้วใครเป็นคนชี้ชี้ว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหนเหรอคะ
กระตุก
อ๋อคุณนิชากรค่ะ
เฮ้ยปลอมมือก็ได้เอาโอเคปลอมมือ
เรียนอยู่ชั้นป .ห้า ค่ะ ถ้าไม่ได้อยู่
น้าหน่อยนะครับ หนังมันเหนียว
โอเคโอเคโอเค
โอ้อะไรที่หน่อยนะครับ มาเข้าจะเข้า
ยังไม่ได้ มาเดี๋ยวนะ
มาเลย
โอ้โหปลานี้เหนียวจริงไม่เหมือนปลาช่อนเลย
สงสัยสักยันไว้ค่ะเหนียวเหนียวค่ะเนี่ยค่ะยัน เป็นแผลเต็มเลยเล่นของแน่เลยปลาตัวนี้ เขาไม่ได้
อุ้ยรู้สึกว่า
กว่าจะทำลายยันได้นะคะ
อ้าวตอนนี้คุณพลัดกำลังผ่าแล้วค่ะเราก็ผ่าไปได้สักครึ่งตัวแล้วค่ะ
ครึ่งทางค่ะ เขาเรียกว่าครึ่งทางนะคะ
ไปถึงก้นเลย ลากไปถึงก้นเลย
ระวังข้างในมันเละ อย่าแรง เอ๊ะแต่ข้อสำคัญนะคะเราต้องกรีดเบาๆค่ะเพื่อให้ไม่โดนอวัยอวัยวะภายในค่ะ
อืมแย้ง
ครับ
ถูกต้องค่ะ
ผ่าโดนแล้วครับ
อืมมัน ไอ้
แล้ว
เอคุณพลัดคะระวังด้วยนะคะเดี๋ยวไปโดนอวัยวะภายในแล้วปลาจะน้อยใจค่ะ
ทางผู้ทางผู้ชมจะมองไม่เห็นนะคะ
โอ้โหมันเหลืองใช่ไหมมันเหลืองใช่ไหม
นี่คือมันเหลืองนะคะ เนี่ยค่ะที่เป็นก้อนๆตรงนี้ค่ะ
จริงดิ
เขียนชื่อตรงมือไว้ด้วย
พูดแล้วนะ
จะได้รู้ว่ามือเขา
พูดเมื่อไหร่บอกก็แล้วกัน
กรีดยาว
ตอนนี้
กรีดยาวเลย
กรีดเร็วๆติ
อ่าตอนนี้กำลังอยู่ใน การกรีดอยู่นะคะน่าจะอีกนานนะคะตอนนี้คุณปังฉัตรจะเป็นคน
ไอจูนแย้งเยอะ บรรยายกระดูกอะ
อธิบายเพิ่มเติมนะคะ
กระดูก
อวัยวะภายในของปลา
จริงๆไหมเนี่ย
กระดูกแข็ง
นี่กระดูก
หัวใจตั้งอยู่ในช่องร่องหัวใจ บริเวณใต้เหงือก
โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วลึกไปแล้วต่อไปก็แหวก
ตับเป็นผู้ใหญ่ สีน้ำตาล อ่อนอยู่
ได้ไหมเนี่ยเอ้ย
ใต้หัวใจ คล้อยไปด้านหลัง ถุงน้ำดีเป็นถุง
จับกล้องให้หนูด้วยค่ะจับกล้องให้หนูด้วยค่ะ
รูปร่างกล
เพราะว่าหนูจะผ่า
เฮ้ยมันตด
มรี
ให้น้อง
อีกแล้วว่ะ
ฝังอยู่ใน
งั้นน้องผ่าไม่ได้
คู่ของตับ
บุญยาว
มีสีเขียวอมฟ้า
บุญยาวแหวกยาวแหวก
ถุงนี้มีท่อซี
สกปรก
อ่านให้มัน
ซิสติก
ช่วยไม่ได้ไหมครับเรื่องราว
ติดต่อกับตับ และมีท่อน้ำที่ติด
คราวนี้ต้องใช้สไลด์
น้ำดีที่
ใจ
ติดต่อกับลำไส้เล็กตอน
ชูไว้ด้วย
ตอน
ไม่เห็น
ตอน
บังบังบังแสงลูก
ตอนต้น
บังแสงพลัดออกมา
อ่ะแต่ตอนนี้ดิฉันว่ามันจะไม่ค่อยเข้าใจนะคะเดี๋ยวค่อยให้คุณปังฉัดมาพูดอีกทีนะคะ
แก้สถานการณ์ให้ได้ มันไม่ใช่มันไม่เห็นอวัยวะไม่ใช่หรอ
อือฮึ
เฮ้ยที่ขึ้นออกมาใครวะ
ยากมาก ยากไม่น่าล่ะคุณครูถึงไม่อยากให้ผ่าอย่างนี้
นึกว่ามันจะเร็วอะ
อือฮึ
อะไรอะคะอันนี้คะเนี้ย
ใช่
อุ้ย อย่าให้อย่าให้ไม่เห็นหัวใจนะคะหัวใจเนี่ยอวัยวะสำคัญเลยแหละ
เนี่ยเหรอ
อย่าฟันโดนนะฮะ กลิ่นเนื้อเนื้อหน้าท้องมันออกแล้วฮะ หนังหน้าท้องข้างหนึ่งเอาเอาออกมาเลย
พรุ่งนี้จะไปทำบุญ
ไม่ค่อยชอบ
ยังไม่ได้ทำบุญ
มันมองไม่ชัด
หัวใจ โอ้ยหยุดเต้นแล้ว
เต้นอยู่
ยังค่ะ
เต้นจริงดิ
หัวใจยังเต้นอยู่นะคะ
แต่ปลาตัวนี้อาจจะเริ่ม เริ่มเสียชีวิตแล้วนะคะ
เอาเติมมาอีกอัน
ต้องเร่งมือทำค่ะ
อืมควักออกไปเลยนะคะ
มันจะยาก
ดึง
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 เดี๋ยว
ดึง
โอเคกรีดอ่ะหนูดึงตรงนี้
หนูจับหางไว้
โอ้พยายามพยายามให้ใช้มือน้อยที่สุดนะ
กระดูกชัดๆเลย อืมเดี๋ยวมันกินแล้ว ถ้าเป็นปลาช่อนมันก็จบแล้ว
ใช่ใช่น่าสงสาร
อืม
ปลาช่อนมันอร่อยขนาดนั้นเชียวเหรอ
เนื้อเนื้อมันนิ่มมากแต่ทำไมมันแหวะยากมาก
โอเค มันเหนียว
ใช่นิ่มกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ โอเคค่ะ
ทำไมแกไม่ถุงมือกันวะ
โอเค
น่ากินจัง
เดี๋ยวนะคะ
พวกเธอสบายหน้าแดง
เดี๋ยว คุณคุณย่าปิดปิดเครื่องตรงนี้ก่อนนะคะปิดตรงนี้ก่อนค่ะ
ไปเหงือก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 ตรงจมูก
คุณย่าคุณย่ามาใกล้ๆนี้เลยค่ะ
ชี้เลยนะ
อันนี้
มือบัง
ตับ พละ
อันนี้คือตับค่ะ
มือ
ตับ
ตับ
บังอะ
เอามือตับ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 อันนี้
และนี่คือถุงน้ำดีค่ะ
มองไม่เห็นเลย
นี่คือกระเพาะอาหารนะคะ และที่อยู่ข้างในนี้ หัวใจค่ะ
อันนี้คือ
นี่คือลำไส้
มองไม่เห็น
ทำไมมันยืดจัง
มันคือถุงมือไง
ทำไมอันนี้มันไม่ยืด
อันนี้คือไตค่ะดำๆตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ
ส่วนเนี้ยมือใส่ด้วยเห็นไหมคะ
นี่คือถุงลม
ก็วัสดุที่ใช้ทำ
ตรงนี้คือถุงลมนะคะเนี่ย
เป็นยาง
กระเพาะลม
ค่ะ
ธรรมดาแต่
อันนี้ละค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นยาง
เนื้อทั้งนั้นเลยนะ
อันนี้
เส้นมาม่า
โอเค ได้แล้วค่ะ
อือลาก่อนเจ้าปลาน้อย
โอ้เอามีดอีโต้ฟัน
ได้คุณย่าคุณย่าปิดก่อน ปิดเลยนะ ค่ะปิด
อวัยวะภายในของปลากระดูกแข็ง หัวใจตั้งอยู่ในช่องรอบหัวใจ บริเวณใต้เหงือก ตับเป็นผู้ใหญ่ สีน้ำตาลอ่อนอยู่ใต้หัวใจ คล้อยไปด้านหลัง ถุงน้ำดีเป็นถุงรูปร่างกลมรี ผ
อย่าทายค่ะอย่าทาย
พังอยู่ ใน คู่ของตับมีสีเขียวอมฟ้า
อีกนานไหมเนี่ย
ถุงนี้มีท่อ ซิสติก ติดต่อกับตับ และมีท่อน้ำที่ มีเนาะท่อน้ำดีที่ติดต่อกับลำไส้เล็กตอนต้น
ตั้งดิ เราจะหาถุง
ตับอ่อนเป็นอวัยวะสีเหลืองอ่อน
โอ้ไม่กล้าแหวกไงวะ
ในปลา
อืม
คำนี้แหวก
กระดูกแข็งมัก
แหวกเข้าไปค่ะ
กระจัดกระจาย
อันนี้ใช่ไหมคุณหญิงตับอ่อน
ไปรวมกันส่วนในปลาฉลามจะ
ใช่ไหม คุณหญิง
โอ้โห
พบเป็นก้อน
ใช่ไหมก้อน
แกฉีกทำไม
ติดอยู่กับปลายม้าม
ติดอยู่ใช่ไหม ตับอ่อนใช่ไหมเนี่ย
ม้ามมีสีแดงเข้มติดอยู่บริเวณกระเพาะอาหารส่วนปลาย
จิ้มจิ้มไปเถอะ
กระเพาะอาหารต่อออกมาจากหลอดคอมีขนาดใหญ่เห็นได้ชัด
หนูไม่ต้องถ่ายหน้านะคะแต่ ปลาตัวนี้ตายยาก
ลำไส้ต่อจากกระเพาะอาหารเป็นลำไส้เล็ก และส่วนปลายก่อนเข้ารูทวารเป็นลำไส้ใหญ่
เหมือนมาม่าเลยนะ
ไส้ติ่งพบในปลากระดูกแข็ง แต่บางชนิดก็ไม่มีค่ะ รังไข่พบในเพศเมีย
ไม่เจ็บอะ แต่ตกใจ
อัณฑะ พบในปลาเพศผู้ตำแหน่งเดียวกับเพศเมีย ไตมีสีแดงเข้มเป็นคู่ ทอดยาวเหนือ
เงาเงา
ช่องติดตุติดใต้กระดูกสันหลัง กระเพาะลม พบในปลากระดูกแข็งเป็นถุงสีขาวมันเงา
ผมทำตามคำสั่งออก
ทอดอยู่ด้านบนตามยาวของช่องตัวค่ะปลาครั้งนี้
ผ่าปลาของพวกเราก็เจอจบแล้วนะคะ
ก็ได้จบกันแล้วนะคะ เอ๊ว่าแต่เราจะเอาปลาไปทำอะไรดีอะคะ
ไปนึ่งมะนาว
เออผัด ปลาผัดเผ็ดดีกว่า
ดูสิคะไส้แตก นะคะไส้แตกเลยค่ะ
งั้นวันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ดาริ่งเอาปลาไปทำกับข้าวได้ค่ะ เมียนโต๊ะให้แน่เด้อแล้วก็เก็บโต๊ะไว้ที่ห้องอันนั้นเด้อห้องแหนมสด
ปลาที่เราผ่าก็กลายเป็นพิซซ่า
โอ้แต่รู้สึกว่าตอนนี้ผมรู้สึกกินไม่ลงเลยค่ะ
กินไม่ลงไม่ต้องกินค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องกลัวไส้ไหล อ๋อไม่เป็นไรครับแต่มันก็รสชาติมันก็โอเค
ปิดเลยค่ะแล้วก็เขียนว่าเบื้องหลังการถ่ายทำ
โอเค
อันนี้ก็ขอหม่ำแล้ว
อุ้ยขอด้วยดิ อะไรเนี่ยเจ้าของบ้านไม่ได้กิน